สวัสดีครับผมคุยกับผมครับ Cz-ParkQuit นะผมอยู่ในเกม Zone4 Thailand นะผมวันนี้เราก็จะมาสอนการโคลนนะผมโคลนง่ายๆเลยนะผม สำหรับของโคลนนะผมวันนี้ก็มีหลอดฟ้านะผมเขาเรียกว่าหลอดฟ้าแล้วก็มีผงมีแกลลอนซักผ้านะผมแล้วก็หลอดชมพูนะผม แกลลอนซักผ้านะผมสามารถแบบเวลาแบบของโคลนเราติดพิษนะผมเราสามารถแก้ได้นะผม แล้วหลอดสีฟ้านะผมเวลาเราทับของแล้วเราอยากแยกออกผมเราใช้หลอดสีฟ้านะครับผม เวลาจะล้างโคลนให้ใช้สีชมพูนะผมฟังไว้อย่าใช้ผิดนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา นี่เลย โคลนอย่างแรกมือครับผมโคลนต่อรอบรอบละ50,000นะครับผม โคลนเลยโคลนนิ่งจะติดไหมครับผมโอ้โหยังไม่ติดรอบแรก รอบที่สองนั่นไงครับผม โอเคนะผมสำหรับเราโคลนนะผมโคลนเสร็จใช่ไหมมันจะได้ติดพิษนะผมสีนี้เราจะใส่ไม่ได้นะผม เราก็ใช้กันลอนนะผม ล้างครับผม เราล้างเสร็จนะผมของโคลนเราก็จะกลับมาปกติใส่ได้เหมือนเดิมเราก็ไปโคลนต่อ อยากโคลนถุงมือครับผม เอ้ายังไม่ติดครับผม โอ้โหยังไม่ติดติดยากจัง โอ้โห ติดพิษอีกวะเนี่ย โอ้โหสำเร็จแล้วผมนี่เราโคลนเสร็จแล้วนะครับผม สำหรับโคลนเสร็จนะผมก็จะได้นี่นะครับผม ถุงมือนะครับ แบบเวลาเราจะใส่ใช่ไหมเราต้องหาผมหาถุงมือเดี๋ยวผมแปลถุงมือไว้นะ ถุงมือหาย ไอ้จังมันเนี่ย ต่อไปนะผมเรา ก็ เดี๋ยวผมจะโคนดาบผมของที่โคนแม่ต้อง ไม่ใช่ของที่แบบ6ส่วนนะผมของที่โคนได้คือ1ต่อ1นะผมของแบบใส่ชิ้นเดียวนะผม ถึงสามารถโคนได้นะครับ นี่เราโคนของชิ้นที่2ไปดาบ แบ็กยูนิฟอร์มครับผม รอบแรกจะติดเลยไหม ยังอยู่เหมือนเดิม อ้าวยังไงยังอยู่เหมือนเดิมครับผม หมดไป150,000แล้วผม200,000อยู่เหมือนเดิมผม250,000โอ้โหยังอยู่เหมือนเดิม300,000โห 350,000โอ้โหติดพิษผมเราต้องมาล้างอีก ล้าง เดี๋ยวจะสอนใช้ไอเทมทีละอย่างนะผมตอนนี้โคนไว้ก่อนขอโคน2ชิ้นนะผม เมื่อกี้ชิ้นแรกเราโคนติดไปแล้ว นี่หมดจะ 1M แล้วเนี่ยโคนติดชิ้นเดียวเอง สำหรับคนที่รับโคนก็ยากคือเหมือนกันนะผม โอ้โหติดเฮ้ยเฮีย ซามูไรกู นี่หมดจะ 1M แล้วนะครับผมโอ้โหติดพิษอีกแล้วเราต้องมาล้างพิษเหมือนเดิมผม แกลลอนนะผม โอ้โหสำเร็จครับผมตอนนี้เราโคลนเสร็จแล้วนะครับ ก็เราจะทับของผมนี่ครับผมมันให้เราเลือกครับเวลาเรากดคลิกจะใส่นะครับผม ว่าเราจะใส่อันไหนเราใส่ผมใส่เป็นปืนแล้วกันนะผม โอเคนะครับ ตอนนี้ผมโคลนคือ ผมโคลนนะผมโคลนดาบซามูไรนะครับผมดาบ Black Uniform ผมเราก็จะได้ status ของ Black Uniform นะครับผมนี่นะครับผม แล้วผมอยากเอาปืนมาใส่ใช่ไหมผมก็เอาปืนมาทับนะผม ก็เหมือนเราใช้แบบ status ของดาบนะผมแต่ใช้รูปปืนมาทับนะผม แล้วจะรูปอะไรก็ใส่ก็ได้นะผม ต่อไปนะผมเดี๋ยวผมจะสอนการใช้หลอดสีฟ้านะผม หลอดสีฟ้าไม่ได้เราต้องถอดออกมาก่อน นี่ครับเวลาเราโคลนนะเราจะได้แบบนี้นะผม ยุดนะผมมันจะกลายนะผมเราสามารถทำอะไรไม่ได้เลยเราต้องโคลนออกมาก่อนนะผม นี่ ลงทะเบียนปุ๊บนี่เราจะแยกของออกมาแล้วนะผม ตอนนี้ก็แยกออกมาแล้วนะครับ เมื่อกี้มันเป็นยุทธนะผมสีชมพู ตอนนี้มันหายไปแล้วเราสามารถใส่ได้เลยแล้วก็ดาบเรายังอยู่นะผม โอเค แล้วคราวนี้ผมจะมาสอนการล้างโคลนนะผมล้างโคลนคือล้างยังไงประมาณนี้ผมเนี่ยหลอดสีชมพูนะผมล้างโคลนเราจะเอาถุงมือให้มันกลับเป็นเหมือนเดิมไม่อยากจะทับแล้วอย่างนี้นะผมลงทะเบียนปุ๊บเรียบร้อยนะผม นี่ครับถุงมือกลับมาเหมือนเดิมแล้วผม ใช้ให้ถูกนะผมอย่าใช้ผิดนะครับผม ใช้ผิดที่ชิบหายไววอดเลยนะครับผม เดี๋ยวใครไม่เชื่อว่าของ6ส่วน มันจะโคลนได้ไหมเดี๋ยวผมให้ดู6ส่วนเมื่อกี้เราถอดแล้วนะครับ มันไม่มีนะผมก็แปลว่ามันโคลนไม่ได้นะครับผม6ส่วนแชมป์6ส่วนนะผม ต่อมานะผมเรามาโคลนแหวนกันต่อนะครับผม โคลนแหวนนะผม เอาแหวนนี่แล้วกัน โคลนไปเลยรอบแรกติดไป งบ300,000นะผมแค่มันติดเลย โอ้โห โอ้โหยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม โอ้โห ติดพิษติดอะไรก็มาก็ได้ โอ้โห ยากว่ะ แปลงร่างกายโคนิก โอ้โห ชิ้นนี้ติดแล้วครับผม สำหรับแหวนนะผมเราจะโคลนนะผมแล้วเราสามารถจะเอาของ normal มาใส่ทับโคลนได้ไหมเดี๋ยวคลิปนี้เป็นคำตอบเลยผม ผมจะโคลนใส่แหวนผสมนะครับผม แหวนผสมเป็นของ normal นะครับผม นี่ไงครับผมแล้วสามารถใส่กับแหวนผสมได้นะครับผม นี่เท่ๆเลย ว้าวโคตรเท่เลย นี่นะผมของเราก็เป็นแหวนผสมมาใส่ของ DE ครับผม เราไม่ต้องใส่ normal แต่เราใช้ status ของ Black Uniform Foxlink นะผม สำหรับใครไม่เข้าใจของโคนนะผม แล้วก็ของโคนเราสามารถซื้อได้ที่ไหนนี่หลอดฟ้า แกลลอน หลอดชมพูนะผมไปตรงที่ช็อปนะครับ ไปตรงที่ นี่ผม ไล่มานะครับผม ไล่มาข้างหลังเลย ตรงอัพก็ได้อะ นี่ครับผมไปตรง ในตรง transform นะผมเราก็มีครับผม สำหรับน้ำยานะผม1ขวด ก็ 1,900 DE นะผม 1,900 DE เติม50 บาทได้ 6,100 DE นะ ประมาณนะผมประมาณ 6,000 กว่า DE นะผม50 บาทเราสามารถ ล้างได้ 4-5 รอบ 6 รอบได้นะครับผมแล้วก็ขวดแยกของขวดละ600 DE นะครับผม นี่ซื้อได้ แล้วก็หลอดล้างโคลนนะผมคืนสภาพของ 1,900 เหมือนกันนะผมอยู่ในช็อป DE นะผม สำหรับวันนี้นะผม ใครยังไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม สำหรับลิงก์โหลดเกมก็อยู่ข้างล่างคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ ใครสนใจอะไรอยากรู้อะไรเข้ากลุ่มมาถามได้เลยนะผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม โคนง่ายๆก็ติดเหมือนกันนะเนี่ย